ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง AG Visa นะคะ Agriculture Visa นะคะ วีซ่าทำงานเกษตรในประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนเนาะ ซึ่งก็ มีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็ถามไถ่มามากมายนะคะ เมื่อไหร่จะดำเนินการนะคะเพื่อนเนาะ นะคะเพื่อนก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ เมื่อเรามีข่าวดีใหม่ๆนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ซึ่งก็ Agriculture Visa นะคะวีซ่าทำงานในประเทศออสเตรเลีย ในกลุ่มประเทศไทยนะคะเพื่อนเนาะ เรายังไม่ได้รับการ confirm นะคะเพื่อนนะคะ ซึ่ง รายชื่อของประเทศเราก็มีรายชื่อใน10ประเทศด้วยนะคะเพื่อนเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ confirm นะคะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน เพราะว่าหลายๆคนก็สอบถามมามากมายนะคะเพื่อนเนื่องจากว่ารัฐบาล กำลังอยู่ในช่วงเจรจานะคะเพื่อนยังอยู่ในช่วง ของการเจรจานะคะซึ่งก็มีเข้าวินไปแค่ประเทศเวียดนามนะคะ อินโดนีเซียนะคะเพื่อนเนาะที่เข้าวินไปแล้วนะคะเพื่อน พวกเราก็ยังอยู่ในช่วงของการเจรจานะคะเพื่อน เนาะว่าจะตกลงกันอย่างไรนะคะเพื่อนแต่คิดว่า ได้เข้าวินแน่นอนนั่นเพื่อนแต่ว่าทยอยกันเข้ามานะคะทยอยเข้ามาทีละประเทศนั่นเพื่อนเนาะไม่ใช่ว่าจะ ตุ้มเดียวนะคะ10ประเทศนะคะในกลุ่มอาเซียนนะคะไม่ใช่ว่าจะตุ้มเดียวนะคะเพื่อนก็ทยอยนะคะเพื่อนในการที่จะเจรจาเพื่อจะเอา กลุ่ม คนอาเซียนเข้ามาทำงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะมีฟาร์มมากมายนะคะเพื่อนมีฟาร์มมากมายที่ กำลังรอคนงาน ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะที่จะเข้ามานะคะเพื่อนเพียงแต่ว่า ต้องทำตามกฎกติกาของเขานะคะในที่ว่าประเทศออสเตรเลียเขาต้องการให้คุณ ทำนะคะเพื่อนเนาะ และก็ เพื่อนเพื่อนหลายคนนะคะที่ มีคอมเมนต์ในคอมเมนต์ในคลิปต่างๆนะคะเพื่อนว่าจะเข้ามาในวีท่องเที่ยวนะคะเพื่อนและก็จะมาเปลี่ยนวีซ่าที่ประเทศออสเตรเลียได้ไหมนะคะซึ่งถ้าคุณจะมาทำงานฟาร์มนะคะเพื่อนตอนนี้ทำงานฟาร์ม ยังไม่ confirm นะคะเพื่อนและคนที่มีสิทธิ์จะเดินเรื่องวีซ่าทำงานฟาร์มก็คือจะต้องดำเนินการ ในประเทศของคุณนะคะในประเทศของคุณก็คือประเทศไทยนะคะเพื่อนและคนที่จะเดินเรื่อง มาทำงานวีซ่าตัวนี้ได้ต้องเป็น สัญชาติของประเทศนั้นๆที่เขาระบุอยู่ใน กลุ่มวีซ่านะคะซึ่งถ้าคุณเป็นคนไทยคุณจะต้องดำเนินการในประเทศไทยนะคะเพื่อนเพื่อจะทำเรื่องวีซ่า ตัวนี้นะคะเพื่อนเนาะก็เลยอยากจะเอามาพูดคุยให้ฟังนะคะว่าถ้า มาอยู่ที่นี่แล้วมาทำเรื่องวีซ่า เกษตรกรรมตัวนี้ได้ไหมไม่ได้เนาะเพื่อนเนาะคุณจะต้องดำเนินการเดินเรื่องอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเพื่อนเนาะ ก็มีน้องคนหนึ่งนะคะเคยสอบถามมานะคะเพื่อนเนาะ ว่าอยู่ไต้หวันนะคะอยู่ไต้หวันนะคะจะเดินเรื่องเอาวีซ่าตัวนี้ได้ไหมนะคะซึ่งก็ไม่ได้นะคะคุณ อาจจะต้องเดินเรื่องอยู่ในประเทศของคุณเท่านั้นนะคะคือประเทศไทยนะคะถ้าคุณเป็นคนไทยแต่อยู่ประเทศไต้หวันนะคะเพื่อนเนาะ และถ้าคุณเป็นคนไต้หวันแล้วทำงานอยู่ประเทศไทยคุณก็ไม่ สามารถเดินเรื่องได้นะคะเพื่อนคุณจะต้องอยู่ในที่ตรงนั้นอย่างเดียวนะคะเพื่อนคืออยู่ ในประเทศตรงนั้นนะคะเพื่อนประเทศที่ เป็นสัญชาติของคุณนะ และก็ถ้าเป็นสัญชาติอื่นนะคะเพื่อน สัญชาติอื่น สมมุติเป็นคุณเป็นคนสัญชาติอเมริกาและคุณอยากจะมาทำงานประเทศออสเตรเลียใน Agriculture Visa คุณก็ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่า ในกลุ่ม AG Visa ที่เขากำลังรับกลุ่มอาเซียนนะคะเพื่อนก็จะมีแค่10ประเทศที่เขาระบุไว้เท่านั้นนะคะเพื่อนนอกเหนือนั้นก็คือคุณไม่มีสิทธิ์นะคะ ก็คือถามไถ่มามากมายนะคะว่าเมื่อไรจะอนุมัติสักทีนะคะก็อยู่ที่ประเทศของคุณเองนะคะคือประเทศไทยนะล่าช้านะคะตกลง กันไม่ได้สักทีนะคะเพื่อนคือ ไม่ตกลงกันสักทีก็เลยยังไม่ได้เซ็นสัญญานะคะเพื่อนก็มีหลายคนที่อยากจะมานะคะ ถ้าคุณมาด้วยวีซ่าตัวอื่น คุณมาได้ง่ายนะคะเพื่อนเนาะworking and holiday นะคะเพื่อนหรือว่าวีซ่านักเรียนนะคะเพื่อนเนาะ ถ้าคุณรอตัวนี้นะคะ agriculture visa ยังไม่ confirm นะคะ แต่มีแนวโน้มที่จะ confirm นะคะเพื่อนก็เลยอยากจะเอามาคุยให้ทุกคนนะคะ ที่รอรับฟังข่าวดีอยู่นะคะเพื่อนจะได้มีความ อุ่นใจนะคะเพื่อนๆว่า มีเปอร์เซ็นต์ไหมที่จะได้มานะคะเพื่อน ตอนนี้นะคะก็รอ confirm อย่างเดียวนะคะ พอ confirm เสร็จนะคะ ข้อมูลต่างๆมันก็จะออกมาทันทีว่ารับไหนเลเวลไหนนะคะเพื่อนตอนนี้ก็มีข่าวออกมามากมายรับ แบบว่าIELTS สูงนะคะ 4.5 อะไรอย่างเงี้ยออกมามากมายนะคะเพื่อนเนาะซึ่งตอนนี้ต้องขอบอกว่าวีซ่ายังไม่ confirm นะคะเพื่อนๆก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟังนะคะก่อนที่ คุณจะวิตกกังวลมากเกินไปนะคะเพื่อนเนาะ เพราะว่าวีซ่าฟาร์มนี่ ตามที่ประกาศไว้ครั้งแรกก็คือรับ พื้นฐาน ขั้นต่ำเองนะคะเพื่อนก็คือ พูด อ่านออกเขียนได้นะคะเลเวลขั้นต่ำนะคะ คือสามารถอ่านออกเขียนได้นะคะ ไม่ถึงกับต้องจบปริญญาตรีนะคะเพื่อนนะ เลเวลนะคะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะ พื้นฐานนะความรู้พื้นฐานนะ คำว่าความรู้พื้นฐานเป็นอย่างไรนะคะ ก็คืออ่านออกเขียนได้นะคะ อ่านออกเขียนได้นะคะ เขียนชื่อตัวเองได้ เขียนชื่อที่อยู่ได้นะคะ เข้าใจภาษานิดหน่อย ใช้ภาษาสื่อสารได้นิดหน่อย แต่ไม่ใช่ว่า speaking very well นะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้อง speaking very well นะคะ You can reading, you can writing, you can answer and you can understand something when they asking you นะคะเพื่อนเนาะอันนี้นะ การที่จะทำงานในต่างประเทศคือคุณต้องรู้ตัวแล้วล่ะ คุณจะไปที่ประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่คุณจะดำเนินการนะคะ คุณควรจะ ทำการเรียนรู้นะคะ ในประเทศที่คุณดำเนินการที่จะไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง practice กับภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนไม่ใช่ว่านั่งนอนแบบ สบายไม่สนใจเลยว่า ภาษาอังกฤษสำคัญแค่ไหนนะคะเพื่อนเนาะ ก็เลยฝาก ข้อมูลมาให้คิดนะคะเพื่อนก่อนที่ คุณจะพลาดในงานนี้นะคะเพื่อนขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆ เราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you again good luck นะคะ